สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อเย็นวันนี้นะครับก็เป็นเมนูขนมจีบหมูนะครับมีสองสีนะครับมีสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ ก็ซื้อจากร้านแถวๆบ้านนะครับ เป็นขนมจีบหมูนะครับสีสันน่าทานนะครับ แล้วก็ ไส้กรอกนะครับเป็นไส้กรอกหมู นะครับ ลูกชิ้นชีสนะครับแล้วก็ไส้กรอกไก่อันนี้ซื้อเผื่อลูกสาวนะครับ ก็ทานด้วยกันนะครับ นี่เราก็เริ่มจากบีบน้ำซอสนะครับที่ให้มากับขนมจีบใส่ลงไปก่อนนะครับ แต่ไม่ได้ใส่กระเทียมเจียวนะครับเผื่อ นางไม่กินนะครับ เพราะนางไม่ชอบกระเทียมเจียวนะครับ เราก็เลยจิ้ม ขนมจีบ หมูสีเขียวก่อนนะครับ คำแรกนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สอง นะครับ รสชาติอร่อยนะครับ เนื้อหมูแน่นๆแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มให้เยอะนะครับ ให้ซึมเข้าไปในเนื้อนะครับแล้วเราก็ทานนะครับ แล้วก็เป็นไส้กรอกไก่นะครับ เป็นไส้กรอกไก่ย่างนะครับ แล้วก็เป็นไส้กรอกหมูย่างนะครับ บางสวยๆนะครับสีสันน่าทานขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจบนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ